สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องวันไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรบำรุงผิวได้ทั้ง day cream night cream เลยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยังช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเรานะคะ ตัวนี้คือแครอทส่วนตัวเอาไปปอกเปลือก เรียบร้อยแล้วนะคะล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดแล้วนะคะแล้วก็ส้มก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแครอทนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสและยังช่วยปกป้องแสงแดด ในระดับหนึ่งเลยนะคะได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะในส่วนของแครอทเนาะ ตัวนี้คือส้มเราจะใช้ส้มแบบไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของส้มเนาะส้มเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในเมื่อ2ตัวนี้มารวมกันนะคะ สุดยอดเรื่องลดเลือนริ้วรอยเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ2ตัวนี้นะคะ ให้เรานำแครอทไปขูดนะคะ แล้วก็ส้มก็ให้ขูดโดยเฉพาะผิวสีส้มๆของเขานะคะหลังจากนั้นให้เอา2ตัวนี้มารวมกันแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะทุกคน น้ำของเปลือกส้มและเปลือกแครอทที่เราไปกรองออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมเลยนะคะเราจะใช้ น้ำเปลือกส้มและน้ำเปลือกแครอทอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะนี่เลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชาหรือแล้วแต่อัตราส่วนตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใครไม่มีก็ใช้ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมัน ถั่วอัลมอนด์ใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเรามาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 7-10 วันนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะไม่แนะนำให้เก็บนานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแครอทสดแล้วก็ เปลือกส้มสดนะคะ เราผสมเข้ากันแล้วเนื้อครีมมันก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมสวยมากๆเลยนะคะเขาจะเนียนมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทาไปเลยค่ะเช้าก่อนนอนได้เลยนะคะเขาจะไม่เหลืองเหมือน ครีมขมิ้นนะคะ ถึงเนื้อเขาจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆแบบนี้ แต่เวลาที่เราทาลงไปผิวของเราแล้วแบบนี้ เขาจะไม่เหลืองนะคะ เราจึงสามารถทาได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เหลืองค่ะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ เราอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเขาจะไม่เป็นสีเหลืองเหมือนอย่างที่สีเขาแบบนี้นะคะ เราทาลงไปในเนื้อของเราแล้วเขาจะไม่เหลืองนะคะ เขาจะซึมเร็วเขาจะเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ